สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนค่ำคืนนี้ที่สวนหลวงร.9กรุงเทพมหานครนะครับ ก็มีพิธีเปิดงาน พันไม้งามอารามสวนหลวง ปี 2567 นี้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้เก็บ ภาพและบรรยากาศแห่งความสวยงามนี้ไว้ เพื่อ ไปฝากทุกท่านได้รับชมโดยทั่วถึงกันนะครับ สามารถที่จะรับชมได้เลยนะครับ ความสวยงามของการจุดพลุ เป็นพิธีเปิดของงาน พันไม้งามอารามสวนหลวง ปี 2567 ในครั้งนี้นะครับ KT อดิเนียมเราก็มีโอกาสได้มาเปิดบูธ อีกปีหนึ่งนะครับ เรามาทุกปีแหละครับ ทุกครั้ง ที่มีงาน ก็จะบันทึกภาพของความสวยงามนี้ฝากท่านที่ไม่ได้มาในงานนี้ได้รับชม